แน่นอนครับ ด้านล่างนี้คือสคริปต์สำหรับวิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 2,000 คำในภาษาไทยเกี่ยวกับ T84 Oplot-M ยูเครน ปี 2025 โดยไม่มีหัวข้อเพื่อให้เหมาะสมกับการพากย์เสียงในช่อง YouTube ของคุณ ขีดขีดขีด T84 Oplot-M หรือที่รู้จักกันว่า Oplot-M คือรถถังหลักยุคใหม่ของยูเครน ซึ่งเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีทางทหารที่ทันสมัยของประเทศยูเครนในปี 2025 รถถังรุ่นนี้ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจากแพลตฟอร์ม T-80UD ซึ่งเคยถูกใช้งานโดยกองทัพโซเวียต และได้รับการปรับปรุงอย่างลึกซึ้งทั้งในด้านเกราะ ปืนหลักระบบควบคุมการยิง และระบบป้องกันตัวขั้นสูง เพื่อให้ตอบโจทย์ขององค์การรบในยุคใหม่ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ในด้านการออกแบบ T84 Oplot-M ยังคงรูปลักษณ์อันดุดันเหมือนรถถังตระกูล T80 แต่สิ่งที่ทำให้แตกต่างคือระบบการป้องกันที่ถูกยกระดับสู่มาตรฐานใหม่ ตัวเกราะได้รับการเสริมด้วยเกราะคอมโพสิตและระบบเกราะปฏิกิริยาแบบระเบิด Explosive Reactive Armor หรือ ERA รุ่นโนสและ Duplet ซึ่งสามารถสกัดขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถัง รวมถึงกระสุนเจาะเกราะสมัยใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูง น้ำหนักของ T84 Oplot-M อยู่ที่ประมาณ 51 ตัน โดยมีลูกเรือ 3 นายได้แก่ผู้บังคับการรถถังพลปืนและพลขับระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ Autoloader ทำให้ไม่จำเป็นต้องมีพลโหลดเช่นในรถถังบางประเทศ ทั้งยังช่วยให้การยิงต่อเนื่องมีความรวดเร็ว โดยสามารถบรรจุกระสุนใหม่ได้ในเวลาเพียงไม่กี่วินาที อาวุธหลักของ T84 Oplot-M คือปืนใหญ่เรียบขนาด 125 มิลลิเมตร แบบ KBA 3 ซึ่งมีความสามารถในการยิงกระสุนหลายประเภท ทั้งกระสุนเจาะเกราะ APFSDS กระสุนระเบิดแรงสูง HEFRAG และที่สำคัญคือสามารถยิงขีปนาวุธนำวิถีแบบ combat จากลำกล้องปืนได้โดยตรง ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มระยะยิงได้ไกลถึง 5 กิโลเมตร และมีความแม่นยำสูงมากเมื่อเทียบกับการยิงแบบทั่วไป ในส่วนของปืนรอง T84 Oplot-M ติดตั้งปืนกลร่วมแกนขนาด 7.62 มิลลิเมตร แบบ KT 7.62 และปืนกลต่อต้านอากาศยานขนาด 12.7 มิลลิเมตร KT 12.7 บนหลังคาป้อมปืนซึ่งสามารถควบคุมจากภายในตัวถังโดยไม่จำเป็นต้องโผล่ตัวออกมา ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบด้านความปลอดภัยอย่างมากในสนามรบยุคปัจจุบัน อีกหนึ่งจุดเด่นของ Oplot-M คือระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลรุ่นใหม่ ที่ใช้ระบบตรวจจับเป้าหมายด้วยกล้องความร้อนและระบบเลเซอร์ ซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายได้แม้ในเวลากลางคืนหรือในสภาพอากาศเลวร้าย นอกจากนี้ยังมีระบบติดตามเป้าหมายอัตโนมัติที่ทำให้พลปืนสามารถยิงเป้าหมายที่เคลื่อนไหวด้วยความเร็วได้อย่างแม่นย เครื่องยนต์ของ T84 Oplot-M เป็นแบบดีเซล 6TD 2E ขนาด 1,200 แรงม้าซึ่งมีความทนทานสูงแม้ใช้งานในพื้นที่อุณหภูมิสูงหรือมีฝุ่นละอองหนาแน่น เครื่องยนต์ตัวนี้ทำให้รถถังสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วสูงสุดบนถนนถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และประมาณ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นที่ขรุขระ ความคล่องตัวที่ยอดเยี่ยมนี้ทำให้ Oplot-M เหมาะกับการปฏิบัติการในพื้นที่หลากหลายทั้งในเมือง ป่าเขาหรือทะเลทราย ระบบช่วงล่างของรถถังรุ่นนี้ได้รับการปรับแต่งใหม่เพื่อรองรับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นจากเกราะเสริม โดยยังสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างมั่นคงแม้ในสภาพภูมิประเทศที่ท้าทาย รวมถึงมีระบบป้องกันนิวเคลียร์ ชีวภาพและเคมี NBC และระบบดับเพลิงอัตโนมัติที่สามารถตอบสนองทันทีหากเกิดเหตุไฟไหม้ภายในรถถัง ในปี 2025 T84 Oplot-M ยังคงเป็นแกนหลักของกองทัพยูเครนในการปกป้องดินแดนและปฏิบัติการรบในภูมิภาคต่างๆ โดยเฉพาะในบริบทของสงครามสมัยใหม่ที่มีการใช้อากาศยานไร้คนขับ โดรน และจรวดนำวิถีอย่างกว้างขวาง Oplot-M ได้รับการอัปเกรดด้วยระบบป้องกันแบบ Active Protection System หรือ APS ที่สามารถตรวจจับและสกัดขีปนาวุธที่ยิงเข้ามาก่อนจะปะทะเป้าหมาย ระบบเหล่านี้ช่วยเพิ่มความอยู่รอดของรถถังในสนามรบอย่างมาก ในด้านของความร่วมมือระหว่างประเทศ รถถัง T84 Oplot-M เคยถูกส่งออกไปยังประเทศต่างๆ เช่นไทย ซึ่งมีการจัดซื้อรุ่น Oplot-T ที่ดัดแปลงตามความต้องการของกองทัพไทย แม้ในช่วงปี 2025 ยูเครนอาจต้องจัดลำดับความสำคัญขององค์การใช้งานภายในประเทศเป็นหลักเนื่องจากสถานการณ์ความมั่นคง แต่ชื่อเสียงของ Oplot-M ในฐานะรถถังที่ทนทานแข็งแรงและเทคโนโลยีล้ำสมัยยังคงดึงดูดความสนใจจากนานาชาติ จุดแข็งที่ชัดเจนของ Oplot-M เมื่อเทียบกับรถถังรุ่นอื่นในระดับเดียวกัน เช่น M1A2 Abrams ของสหรัฐอเมริกา หรือ Leopard 2A7 ของเยอรมนี คือการมีขนาดที่เล็กกว่าคล่องตัวกว่า และต้นทุนการดำเนินงานต่ำกว่าอย่างมีนัยสำคัญ นอกจากนี้การออกแบบระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติยังช่วยลดภาระของลูกเรือ และลดโอกาสเกิดอุบัติเหตุหรือความเสียหายจากการโจมตีภายในรถถัง แม้ว่าในปี 2025 เทคโนโลยีของโลกจะพัฒนาไปไกลมาก แต่ Oplot-M ก็ยังคงรักษาความทันสมัยด้วยการอัปเกรดซอฟต์แวร์ ระบบเซ็นเซอร์และอาวุธให้สอดคล้องกับภัยคุกคามใหม่อย่างต่อเนื่อง อาทิการติดตั้งระบบ AI สำหรับช่วยวิเคราะห์สถานการณ์รบ การสื่อสารแบบเข้ารหัสขั้นสูง และการเชื่อมต่อกับเครือข่ายยุทธวิธีแบบดิจิทัล Oplot-M จึงเป็นมากกว่ารถถังทั่วไปเพราะเป็นสัญลักษณ์ของความพยายามของประเทศยูเครนในการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของตนเองอย่างยั่งยืน ภายใต้ความกดดันทั้งจากภายนอกและภายในประเทศ ด้วยการพึ่งพาตนเองทางเทคโนโลยีและการวิจัยที่ลึกซึ้ง ในช่วงเวลาที่ภูมิภาคยุโรปตะวันออกยังคงมีความขัดแย้งและการสู้รบ T84 Oplot-M ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถในการเอาตัวรอดและทำลายศัตรูในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย มันไม่ใช่แค่เครื่องจักรสงคราม แต่ยังสะท้อนถึงเจตจำนงและความกล้าหาญของประชาชนและนักพัฒนาในยูเครนที่ไม่ยอมพ่ายแพ้ ในท้ายที่สุดความแข็งแกร่งของ T84 Oplot-M ไม่ได้อยู่แค่ในพลังทำลายล้างแต่อยู่ในความสามารถในการปรับตัวให้ทันกับสถานการณ์ของสงครามยุคใหม่ ทั้งในเชิงเทคโนโลยีการป้องกันและการทำงานร่วมกับระบบรบอื่นๆ บนสนามรบนี่คือหนึ่งในรถถังที่ยังคงครองตำแหน่งแนวหน้าของกองทัพยูเครน และอาจจะเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจสำคัญขององค์การพัฒนาอุตสาหกรรมความมั่นคงของประเทศอื่นในอนาคตเช่นกัน ขีดขีดขีด หากคุณต้องการคำโปรยคลิป คำอธิบายพร้อมอีโมจิ หรือแฮชแท็กสำหรับวิดีโอนี้แจ้งผมได้เลยครับ